สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแอดเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้นะคะกะ เป็นวันที่ 10 นะคะ วันที่ 10 พฤษภาคม พศ 2565 นะคะ ซึ่ง เมื่อนี้ว่าจะคุยกับพี่เอนะคะ แต่ว่าพี่เอเพิ่นบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชม พอดีพี่เอเพิ่นก็บ่ค่อยว่างพอดีเนาะค่ะแอดมินก็เลยสิขออนุญาตนะคะ เอาตัวเลขของพี่เอลงนะคะ ซึ่งพี่เอก็ได้ส่งตัวเลขมาให้แอดมินแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ แอดมินก็เลยสิขอเอาตัวเลขลงนะคะ เมื่อวานนี้มีไผโชคดีป่ะค่ะ ฮานอยเข้า71นะคะท่านผู้ชม ฮานอยเข้า71นะคะ ฮานอยพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ มีใครโชคดีบ้างนะคะ ผู้ใดโชคดีหรือบ่โชคดีจังไหนคอมเมนต์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะนะคะ เสียงค่อยๆได้มาเนี่ย <laughs> บ่ค่อยมีแห้งพี่น้อง เสียงแหบๆ ค่ะ ก็สำหรับตัวเลขฮานอยของพี่เอนะคะ วันที่ 10 พฤษภาคม พศ 2565 เนาะค่ะ เป็นฮานอยร่วมนะคะ ฮานอยร่วมกับเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่เอเพิ่นให้96 นะคะ 68 62 63 นะคะ 79 78 72 แล้วก็73 นะคะท่านผู้ชมเอาไปทางนี้ว่าพี่ขี้ตม
ก็ไปวันโปงเชือกนะจ้า
เอา กะหูอยู่แต่ว่ามันขี้ตมมันหลายฝนมันตก
ให้ผมอ้อมบ่ครับอ้อมก็อ้อม
เอาก็ พอคิดว่ามันอันขี้ตมมันหลายถ้าได้มัน
ขี้ตมอยู่หมองไดล่ะมันมีขี้ตมอยู่เส้นทางนี้
เอาก็มีตัวเนาะ
โอ้
เอาพี่น้องเถียงกันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝนมันตกแห้งอันแหม อยู่ทงหน้าแอดมินก็ ตก แห้งน้ำเสาะ น้ำเฮือนที่ถมดินไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากไปก็ไปแล้วแล้วแต่ไปโลดไปไปนี่ละ โอ้ย มีการหาวเล็กน้อยพี่น้องนะคะ เอาพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาเดี๋ยวแอดมินสิไทยฟ้าทองฟ้าคืองามแท้ พี่น้องเพนสิว่าลีลาอีกแล้ว ถ่ายเด็กให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าลีลาดอก อ้าวเดี๋ยวเด้อ กล้องกระสั้นบึบบึบบับบับพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ถ่ายให้เบิ่งก่อน แคปหน้าจอไว้นะคะ ตอนแรกพลพี่เอว่าหลังหวยออกพลจังคุยกันนะคะเพิ่นว่า <laughs> พี่เอเพิ่นกะมั่นใจคือเก่านะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของพี่เอนะคะ เพราะว่า ตัวเลขของพี่เอนี่คือเป็นตัวเลขที่แบบว่า มันมีที่มาที่ไปก็คือเป็นความเชื่อความศรัทธานะคะ ขององค์ปู่นะคะ ปู่พญานาคนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าจังสันเลยพี่น้องนะคะ ของปู่พญานาคเพิ่นให้มาตัวเลขอันบ่แม่นว่าอันเฮ็ดสูตรได้เลยนะคะ เลขทุกมือมัน เพิ่นสิอันได้มาจากปู่อันว่าปู่ให้ตัวใดเพิ่นก็สิเอามาเขียนลงให้แฟนคลับแฟนช่องเนาะ แต่สำหรับท่านใดนะคะที่โชคดี ผู้ใดที่โชคดีนะคะก็ร่วมทำบุญกับพี่เอได้นะคะตามเลขที่บัญชีที่แอดมินเคยลงให้ผู้ใดเคยโอนก็คงสิจดเลขที่บัญชีเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่โชคดีมีจิตศรัทธาที่อยากร่วมทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยใครอยู่พี่น้องเลย มันโบแฉะ นึกว่า สิเชอะแฉะนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าแอดมินขึ้นตัวเลขนะจอให้ก็แล้วกันนะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องนะคะ ตัวเลขโชคลาภของพี่เอนะคะ ตัวเลขปู่ให้มานะคะ ปู่พญานาคพี่เอเป็นลูกหลานปู่พญานาค อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องของแอดเจ๊ตังค์คนภูไทกะเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่ะตอนนี้เดินทางไปนำกันนะพี่น้องเด้อ ว่าสิไปไสละเนาะว่านี่จักไปไสละพี่น้องการหาคลิปก็เป็นจังซี่ล่ะ ขี่รถไปเรื่อยๆซะก่อนนะคะ แต่ว่าจริงในใจเนี่ยมีจุดมุ่งหมายอยู่ดอก แต่ว่า ไปอะจักสิเจอบ่เจอนะคะบ่รู้ว่าสิเจอบ่อะเนาะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเดินทางไปพร้อมกับแอดเจ๊ตังก็แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เสียงเป็นแหมๆพี่น้อง เขาเจ้าคือปลูกคาดีแต่เต็มข้างทางเลย พอได้อยู่กรุงเทพคิดฮอดบ้านนอกกระเบื้องเอาเด้อค่ะ นี่แหละบ้านเฮาณตอนนี้ ฝนกำลังตก ตกบ้างเป็นบางวัน ทางเส้นนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งมันแบบว่ามันเขาจะเอาหินใส่เนาะมันเลยบ่เป็น อันนั้นก็ดอก มันก็สิมีหลุมบางนิดหน่อย ก็โอเคอยู่เส้นทางใส่ได้อยู่ มาอีกก็ได้อยู่ ก็ได้อยากให้กำลังใจนะคะ กดไลค์ให้แน่พี่น้องเพื่อที่ได้มีเงินเติมน้ำมันเด้อค่ะน้ำมันแพงเด้อ อารัมพบทก่อนบาทนี่ เว้าเรื่องน้ำมันแพงอีหลีนี่สิไปใส่แต่ละที่เนี่ยโอ้ย คิดคิดคิดพี่น้องคิดคักอีหลีนี่ ทางเส้นนี้ว่าสิไปหาคุณพ่อกังวานเพชรนะคะ ซึ่งคุณพ่อกังวานเพชรนั้นเพิ่นเคยฝันเนาะงวดแรกที่เพิ่น ฝันเพิ่นได้191นะคะ งวดที่สองเพิ่นว่า ได้กำนมเต็มกำมือหนึ่งเพิ่นว่า แม่นี่บ่ ได้กำนมเต็มกำมือนะ เพิ่นว่า งวดบางหันเลขเพิ่นกะเขาได้พี่น้องสองงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มานี่ เลขมันออก09เนาะพี่น้องนมก็เป็นศูนย์เพิ่นว่า กำก็เป็นเก้าเพิ่นว่าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมัก90กับ50นั่นแหม เลขมันก็เข้าอยู่นะคะบ่รู้ว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งบ่เนาะ ยังรถขึ้นหลายจ้ะ นะคะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยว เดินทางไปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าคุยกันเล่นๆไปนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้เนาะ เจ้าไถนาหุดหมดแล้วนี่ ทางที่ยังพันได้ไถ คู่มือนี้ผู้ใดมีให้มีหน้ามีทีกะดีอย่างหนึ่งค่ะ พระเจ้าแบบว่าอันนั้นไหม ประมาณอยู่บ้านนอกเฮาก็มีให้มีหน้ามีเขากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่อย่างเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังอะ แผงโซลาร์เซลล์เขาเจ้าเป็นงานบ่ ฮะ เจ้ามาเบิ่งทีบ่ เจ้าขุดโคกหนองนาละมั้งส่วนมากคนสิมาขุดโคกหนองนาได้คู่มือนี่ โคกหนองนาเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเด้อนะคะ เอาตอนเขาขี่รถไปเขาออกทางนี้ออกมา ออกทางนั่น